สวัสดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ บ้าน โรงงานบ้านดงบังทรัพย์สมบูรณ์ ครับผมอำเภอโนนสุวรรณ แป๊บนึง เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ กว่าที่มาถึงกันก็บ่ายสองครับบ่ายสองน้อยๆครับตอนนี้สี่โมง ครึ่งครับผม ทุกระบบจบแล้วครับ เวที อาที่ให้ ประดับกับจอติดเข้าติดตั้งแป๊บหนึ่งครับ ประมาณจักห้าโมงกว่าๆเดี๋ยวเราก็ได้หน้าที่ได้ ขึ้นไฟครับ เพราะว่ามื้อนี้แดดอยู่สูงพี่น้องครับ แดดสูงอยู่ครับ มาคำไง เข้าหน้าที่เข้าหน้าฮ้อนเต็มโตแล้วมั้ง ฮ้อนสุดๆเลยมัน ครับน้องๆแดนเซอร์ก็เริ่มเข้าล็อกนะครับเริ่มตื่นแล้ว
แซวครูไม่เฉย
ครับทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนครับ ต้องลงตู้ก่อนจั่งสิตั้งฟอหน้าได้จั่งซี้ครับ เนี่ยกับข้าวแล้วแล้วเตี่ย มันเป็นเที่ยงหรือมันเป็นแลงอ่ะ อืม เอ้ย อ่ะ เออ บัก เพื่อน มึงไปเบิ่งระดับน้ำข้างหลังดีๆดู มัน มันแม่นแท้บ่ มึงไปเบิ่ง มึงไปเบิ่งดีๆดู
ที่มันเอียงที่เนี้ยระดับน้ำมันตกแล้ว
เบิ่งจากข้างหน้ามันก็ หนักเกลือดซะปะ
ไปแล้วระดับน้ำอยู่กลางเลย
เออ
เวทีมันเอียงกับเวทีมันเอียง เอียงไปท่าแต่ นี่ดิ อันนี้มันสูงอ่ะ
บ่มึงพูนย่างไปเบิ่งข้างหน้า เบิ่งข้างหน้า
มันเข้าร่มมาด้านนี้มันบอก
กับข้าวเว้นเว้นเฮ็ดหยังกินน่ะ กับข้าวเว้นมีบ่
นี่ครับ
ได้หยังกิน
หมูใส่ฟัก
โอ้โห กำลังฮ้อนๆเลยมั้งเนี่ย
ครับ
แล้ว <laughs> กับข้าวแลงเขาเนี่ยนี่หยัง ได้ได้หยังกินท่านเนาะ ถ้าตัวเวทีแล้วแล้วน้องๆแผนกอื่นก็ สามารถเฮ็ดงานไปได้ครับ อ่าตำทั่วได้กินอีหลีนบ่ ไปแล้ว น้ำเหลือจากทางอยู่เนาะทางต้องทางเนาะ กินได้ โอ้พวกนี้มันคือเอาไป ลดมันแล้วนะ
มันตักไม่กิน
เอ้า เจ้าจะตามอีกเดียว เก็บไปเดียว ตำหน่อยใช่ปะ โอ้ยานได้ยิ้มเนาะบอกนี่ฮะ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเลย
ตำพอดียังแซ่บตำหลายหลายมันบ่แซ่บ
อืม อ่าคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับเออ
นี่ นี่กล้วยกล้วยเนื้อคู่เอ็ด กล้วยเนื้อคู่น่ะ
เอออ่า
นี่นี่
เออ
นี่นี่นี่
เนี่ยครูมันต้องนอนเอียงใส่กันพูนนอนหันหลังใส่กันนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวไปท้ายเบิ่ง ครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวฝากกันเท่านี้กันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ